รับอิ่ม
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
นี่อีน้อยซิ่ง
เอา
สวัสดีครับ
ทำดีๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรครับ
โยนยาให้พี่จาโล
ป่ะก่อนนอนค่ะ หลังจากที่เรา
ฉันข้าวรับประทานอาหาร
ทานข้าวเสร็จแล้วไลฟ์ต่อเสร็จแล้วนะคะ
และต่อเสร็จแล้ว
ก็
ทำหัวนอน
ก่อนเข้านอนนะคะ ปิดบ้าน เพราะว่าวันนี้คุณปู่ ไม่สบายนะคะ คุณปู่ไม่สบาย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บอุปกรณ์ จอดรถปิดรั้ว ปิดประตู โยนหญ้าให้พี่ตูนะคะ รอบค่ำรอบดึกรอบดึก นะ ตูมีอาหารอะไรบ้าง ด้านโน้นอันนู้นนู่นนู่นนู่น อะไรนะ ต้นสับปะรดหญ้าอาหารพี่ตูรอบค่ำวันนี้ก็จะมี สับปะรดหญ้าเนเปียด้วยใช่ไหม มีไหมหญ้าเนเปีย แล้วก็จะมีหญ้าใบข้าว มีอ้อย
ไปมัดหนึ่ง
วันนี้หลังจากที่ถ้าปกตินี่คือเราจะไม่ได้มาโยนน้องหมูเพราะว่าปกติคุณปู่จะมาไลฟ์ต่อ รอบดึกนะคะ ส่วนเรานี่ไลฟ์ช่วงหัวค่ำ คุณปู่จะไลฟ์ต่อรอบดึก คุณปู่ก็จะปิดไลฟ์แล้วก็ โยนอาหารให้พี่ตู โอ้โอ้ โอ้วันนี้เลยเรามาทำหน้าที่แทนนะคะ เอาอ้อยอีกมัดนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้ โอ้กินอ้อย
งูหนักมากเลย
โอ้หนักอ้อยมันลำใหญ่เนาะ
อย่าอีก
หญ้าอีก กูแต่ท้องก็กลางอยู่นะ อิ่มอยู่นะ
ทางทุกวัน
ปึ๊บ รอบค่ำกินให้อร่อยนะครับ อ๋อแล้วก็ไปเอาสับปะรดลูก ก่อนนอนครับเดี๋ยวจะนอนไม่หลับนะพี่ตู
ถ้าไม่ได้กิน
ถ้าไม่ได้กินเดี๋ยวนอนไม่หลับเนาะ เดี๋ยว หมูก็จะไป โยนสับปะรด
ฟันนี่
ฮะ
บดฟันนี่
ขนาดปวดฟัน <laughs> หูท้อง หู ท้องอิ่มมากแสดงว่าปู่ก็โยนไว้เยอะอยู่นะคะ ตอนกลางวันแสดงว่ากินเยอะอยู่นะนี่พี่ตู เดี๋ยว EP หน้านะคะ ให้แม่จะได้เห็น ผ้าโพกหัว บ่าวตูแน่นอนนะคะ EP นี้ยังไม่ได้อะไรนะคะ EP หน้าได้เจอแน่นอนผ้าโพกหัวอันหล่อๆนะคะ แม่ๆอาจจะได้เห็น บ่าวขวัญใส่ไปแล้วนะคะ เท่มาก หมูยังเห็นแบบพี่ขวัญใส่ผ้าโพกหัวทหารบอกว่า เท่จริงๆเลยใช่ไหมหมู ดูแล้วนะคะ ถ้าพี่ตูใส่จะขนาดไหน เพราะว่าไซส์ที่พี่ขวัญใส่คือ วัดขนาดเดียวเลย เป็นขนาดของพี่ตู วัดขนาดเดียวพี่ตูเลย โอ้ยปวดฟันแต่ก็กินได้เนาะตู เราก็เคี้ยวไอซี่ที่มันไม่ปวดสิเนาะ อีเหน็บงาเหน็บงา เอาเชือกฟางออก แซ่บไหม อ่ะเดี๋ยวแม่จะขยับรถลูก
ช้างทันสมัย
โอ้บรรยายไปต่อ ถือดีๆถือดีๆ เดี๋ยวภาพมันจะนี่ เอาถามพี่ตูสิ
แซ่บไหม แซ่บบอ ตูรู้ แซ่บไหม อ้าวไม่ตอบโอ้โห แสดงว่าไม่แซ่บด้วยนี่
ขยับรถไว้ก่อน
โอ้ร้อนมากยุงเยอะ ฉันจองนอนนา บอ แซ่บบอไอตู ไอตูแซ่บบอ ไอตู ไอ เป็นที่หยัง ไอตู ไอ แซ่บบอไอ แซ่บบอไอตู ฮะแม่ แซ่บบอไอตู ดูไอตูแซ่บหลาย แม่ แซ่บบอไอตู แอบแป๊บเชอ ไป เดี๋ยวยารอบคำให้พี่ตูเสร็จแล้วก็ไปกันต่อ ไอ้ตู มาส่งทาง
มาเดี๋ยวปิดประตูก่อนครับ
เดี๋ยวไปปิดไฟก่อน คนที่จะบอกว่ารักและ
นี่เก็บอันนี้หมูก่อน
รัก ทุกวัน คนที่ จะ
อ่ะ
ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้
เอาอันนี้ไปชาร์จด้วยหมูเอ้ยนี่ที่
ที่ชีวิต
ไป
ทุกวัน
เก็บของเร็ว อีน้อยซิ่งด้วยนั่นเอาในโชว์สเต็ปก่อนนอนสิครับ ไหนแม่ ใครอยากดูอีน้อยซิ่งก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวหมูจะโชว์สเต็ปให้ดู เยอะ อันนี้ ปึ๊ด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  เอา โชว์อ่ะ เอ้ย อ้าวมาทำไมทางนี้ โอ้ย เอ้า เออ ตกลงอีน้อยมาซิ่งหรือเอาหมูซิ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยว
พุ่งชนไขควง
เออ น่ารักมากเลย ดูดูดู
รถติด
โอ้ฐานโอ้โดนตีลังกาเลยโอ้พอ
โอ้
ปิดปิดอีน้อย
สิ่งเกิน
ซิ่งเกินละซิ่งเกินละ ปิดไฟข้างนอกด้วยลุงหนุนทางนู้นน่ะ อ่ะจัดการ ปิดน้ำปิดไฟปิดพัดลม
ยี่
นี่ปิดพัดลมนี่ด้วย
เอาน้อยซิ่ง
แล้วก็เก็บอีน้อยซิ่งก่อน
แล้วก็เก็บไอ้น้อยซิ่งไว้ในห้อง
เออเอาไปเก็บในห้อง ปิดพัดลมก่อนเป็นไร
ไม่ได้แล้ว
เอาไปเก็บแล้วก็ออกมาปิดพัดลมเด้อเดี๋ยวแม่จะเก็บศาสตร์ เพราะว่าเก็บสัมภาระอุปกรณ์ นะคะให้เรียบร้อยปิดประตูรั้วโยนหญ้าแล้วปิดไฟตู้แล้วใช่ไหม หมู ปิดไฟตรงพี่ตูแล้วนะคะพี่ตูได้พักผ่อน กินหญ้า ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดพัดลม โอ้ ยกเตาเก็บสาดก่อน ไขควงหนึ่งแล้วก็ ลืมหาอีก เก็บอุปกรณ์ก่อนเข้าบ้านก่อนนะคะ โอ้ ดูครับเด็กชายหมู ที่มาเก็บของ หายไปเลยทุกท่าน สำหรับ EP นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ เสร็จภารกิจในวันนี้นะคะ ปิดไฟเข้าบ้านนะคะ พักผ่อนเด้อ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับ EP นี้
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ <laughs> สวัสดีครับปิดไฟ เอาสายชาร์จแม่ด้วย นั่นน่ะ ปิดไฟครับบ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์